สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับก็ ตอนนี้ลุงน้ำตาลเนี่ยอยู่บนมอเตอร์เวย์นะครับ ก็วันนี้มีภารกิจที่จะต้องไปซ่อมตู้น้ำมันที่ อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับก็เป็น อำเภอหนึ่งที่ อ่าอยู่ ของฉะเชิงเทรานะครับก็จะอยู่ติดติดจะเข้ากรุงเทพละจะเข้าทาง หนองจอกทางอะไรเงี้ยได้ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเบื้องต้น ลูกค้าแจ้งมาว่า ไฟไม่ติดนะครับเปิด ตู้แล้วเปิดเสียบปลั๊กแล้วไฟไม่ติดเดี๋ยวมาดูกันนะครับหลักๆก็จะน่าจะเป็นที่ switching power supply นะครับ แต่เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะมาดูก่อนมันก็อาจจะเป็นปัญหาอื่นก็ได้นะครับเพราะว่า อย่างสมมุติว่า หน้าจอบอร์ดเสียจอเสียอะไรเงี้ย มันก็เป็นได้ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ลุงน้ำตาลจะเจอปัญหาอะไรนะครับ บางทีบางครั้งเนี่ยทำไมเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่า ทำไมลุงน้ำตาลได้ไปทำไกลๆนะครับจันทบุรีระยองจันทบุรีตราด บุรีรัมย์ หรือ อ่าหลายๆที่นะครับ นครปฐมอะไรพวกเนี้ย ก็เหตุผลนะครับต้องบอกเลยมันมีเหตุผลที่มาที่ไปนะครับ บางที ลูกค้าเนี่ยก็ สมมุตินะเอาลุงน้ำตาลเอาช่างที่บริษัทตู้น้ำมันที่ลุงน้ำตาลรู้จักนะแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อเนาะ มันจะดูไม่ดี ก็คือลุงน้ำตาลเคยสอบถามเพื่อนๆช่างที่อยู่ในบริเวณกรุงเทพนะ ว่าถ้ามาซ่อมให้ที่ พัทยาเนี่ยชนแหลมฉบังชลบุรีไอ้พัทยาพวกแหลมฉบังพวกอะไรเนี่ยเขาคิดเท่าไหร่ ก็ได้คำตอบมาว่า สองพันห้าร้อย นะครับ ค่าเดินทาง สองพันห้าร้อย บาทรวมค่าทางด่วนนะครับค่าเดินทางค่า service เนี่ย สองพันห้าร้อย บาท ซึ่ง เนี่ยอย่างเคสเนี้ยลุงน้ำตาลจะไปที่บางน้ำเปรี้ยวเนี่ยจับ จี พี เอส มันหนึ่งร้อยสิบเก้ากิโล ไปกลับก็ประมาณสองร้อย สามสิบแปดโลสองร้อยสี่สิบโลตีซะ ลุงน้ำตาลคิดแค่ หนึ่งพันสองร้อย เองนะครับ ลุงน้ำตาลคิดแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทซึ่งถูกกว่า ช่างที่กรุงเทพที่จะวิ่งมาในกรณีเคสด่วนนะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ก็เนี่ยนี่อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ลูกค้าหลายๆท่านเรียกใช้บริการของลุงน้ำตาลนะครับ และอีกอย่างหนึ่งลุงน้ำตาลเวลาค่าซ่อมค่าอะไรเนี่ยลุงน้ำตาลก็จะคิดไม่แพง เพราะว่าหนึ่งก็เห็นใจ เจ้าของตู้นะครับว่า บางทีก็กำไรได้มาก็บางทีถ้าไปเจอช่างเก็บราคาแพงๆเนี่ย ก็มันก็ลำบากนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับเคสนี้ลุงน้ำตาล จะ เปลี่ยนหรือจะซ่อมอะไรบ้าง ก็สรุปนะครับวันนี้ลุงน้ำตาลมาทำที่นี่ ก็ เปลี่ยน Switching Power Supply สองตัวนะครับแล้วก็อัปเกรดตัวรับแบงค์รับเหรียญไอตัวรับแบงค์ ส่วนก็ตัวหยอดเหรียญก็เสียไปหนึ่งตัวนะครับก็ซ่อมให้แล้ว ก็เสร็จลองเทสเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันตอนนี้ ก็มืดนะครับวันนี้ไม่มีผู้ช่วย ก็ทำคนเดียว มีก็ดีนะน้องที่อยู่ที่นี่ช่วยนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ ก็เสร็จไปเรียบร้อย ก็เล่นเอามืดตามเคยนะครับ ตอนนี้ใช้ได้หนึ่งตู้ละเพราะว่าตู้หนึ่งไม่มีน้ำมันนะครับ ไปเดี๋ยว อี พี นี้ลุงน้ำตาลต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ อ่ะก่อนจบเดี๋ยวขอบคุณน้องที่ช่วยทำนะครับเป็น เจ้าหน้าที่ที่ดูแล อ่ารีสอร์ทที่นี่นะครับก็มาช่วยทำไปเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ